สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นสร้างตัว แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของหุ้นปันผลหุ้นไทย vs หุ้นสหรัฐ แล้วเราก็ไปดูกันครับว่าผมเนี่ยนำข้อมูลทั้งหมด 10 ตัวมาให้เพื่อนๆได้เลือกชมครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบหุ้นไทย หรือว่าชอบหุ้นสหรัฐที่เป็นกลุ่มปันผลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย ก็หุ้นไทยนะที่ผมเลือกมา อันดับ 1 จะมีกลุ่มอสังหา อันดับ 2 จะมีธนาคาร อันดับ 3 จะมีกลุ่มน้ำมันและปิโตรเคมี อันดับ 4 จะมีการเงินและธนาคารหรือว่า Finance อันดับ 5 จะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และก็ก่อสร้าง โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เราจะไปกลุ่มแรกกันเลยของหุ้นไทย กลุ่มอสังหา โอเค หุ้นที่หมิงเนี่ยเลือกมาคือหุ้น SIRI คือหุ้นแสนสิริ หุ้นกลุ่มพลังงาน หุ้นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็หมวดหมู่การเงิน อัตราผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ 10.49% ราคาหุ้นตอนนี้จะอยู่ที่ 1.47 บาทต่อหุ้นนะ แล้วก็เงินปันผลเนี่ยต่อหุ้นอยู่ที่ 0.08 บาทต่อหุ้น โดยหุ้นแสนสิริเนี่ยเขาปันผลปีละ 2 ครั้ง ก็คืออันดับ 1 คือประจำปี แล้วก็ระหว่างกลางก็จะมีเดือนสิงหากับมีนา ก็เพื่อนๆที่อยากได้แบบปันผลแบบทุกๆเดือน ก็อย่าลืมเก็บข้อมูลตัวนี้หรือว่าเซฟหรือว่าส่งให้กับเพื่อนๆดูนะว่าเนี่ยเราได้ 2 เดือนแล้วคือสิงหาและก็มีนา โดยข้อมูลที่ผมทำเนี่ยก็คือหุ้นแสนสิริเนี่ยก็คือขึ้นเครื่องหมายไปแล้ววันที่ 17 มีนาเพื่อนจะเห็นใช่ไหมในปี 2025 โดยปันผลที่จ่ายเนี่ยล่าสุดจะอยู่ที่ 10 พค 2025 โดยเงินปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ 0.08 บาทต่อหุ้นอยู่ดี โดย นี่คือข้อมูลที่ผมพูดไปแล้ว แล้วก็ส่วนต่อมาคือเครื่องหมายใช่ไหมท่านเพื่อนสงสัยเนี่ยว่าเราจะต้องซื้อตอนไหนเราถึงจะได้ปันผลก็คือเราต้องซื้อก่อนเครื่องหมายวัน XD นะ เพื่อนๆก็เข้ามาดูได้เลยว่าหุ้นตัวเนี้ยเขาจะขึ้นเครื่องหมายวันไหน เช่น ล่าสุดเนี่ยก็คือขึ้นเครื่องหมายวันที่ 17 แสดงว่า 17 มีนาแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องซื้อวันที่ 16 มีนา เพื่อรับเงินปันผลวันที่ 18 มีนาคม แล้วก็เขาจะจ่ายจริงๆวันที่ 20 พค ก็คือเหมือนข้ามไปอีกเดือนหนึ่งก็อันนี้คือประวัติการจ่ายเงินนะ อันขวาสุดก็จะเห็นว่าเขาจ่ายตั้งแต่ 0.04 0.110 0.110 ก็เงินปันผลเนี่ยมันก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากัน ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อน แต่ว่าถือว่าผลตอบแทนเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ อยู่ที่ 10.49% ถ้าเพื่อนฝากเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.5% หรือว่า 1% อย่างมากก็ 3% ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆที่ชอบปันผลตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ ตัวต่อมาครับคือ SCB หุ้นมหาชนที่เพื่อนๆทุกคนน่ะรู้จักแน่นอน คือหุ้นกลุ่มธนาคารหมวดหมู่การเงินเหมือนกัน ด้วยอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 8.89% ต่อปี โดยราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 118.5 บาทต่อหุ้น โดยจำนวนเงินปันผลเนี่ยต่อหุ้นอยู่ที่ 8.44 บาทต่อหุ้น โดยจ่าย 2 ครั้งเหมือนกัน ก็คือประจำปีและระหว่างกลางจ่ายเดือนกยและเมษายน ก็ 2 ตัวนี้แสนสิริกับ SCB ก็ยังจ่ายไม่เหมือนกันนะ ก็ถ้าเก็บ 2 ตัวนี้แสดงว่าเราจะได้ 4 เดือนแล้ว โดยวันขึ้นเครื่องหมายของ SCB เนี่ยจะอยู่ที่ 16 มีนา เอ้ย โทษครับ 16 เมษา โดยเพื่อนๆก็ต้องซื้อก่อนวันที่ 16 เมษา เช่นวันที่ 15 เมษา แล้วก็ไปขายอีกทีวันที่ 17 เมษา หรือว่า 18 เมษาก็ได้ เพื่อนๆก็ได้รับเงินปันผลของ SCB ไปแล้ว โดยถือว่าเป็นอัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจมากอยู่ที่ 8.89% ก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณเอานะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะซื้อทั้งหมดกี่หุ้น แล้วก็คำนวณคูณกับจำนวนเงินปันผลไปเลยว่า 8.44 เนี่ยคือต่อ 1 หุ้น ก็คือถ้าเพื่อนซื้อ 1 หุ้นเนี่ยก็ปีหนึ่งเพื่อนๆก็ได้อยู่ที่ 8.44 บาท และมีใครอยากสร้างพอร์ตแบบ สร้างแบบเงินหมื่นเงินแสนไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าติดตามกันไว้นะครับ ตัวต่อมา ก็คือ PRM เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินหุ้นกลุ่มนี้ก็คือหุ้นกลุ่มขนส่งและจัดเก็บน้ำมันปิโตรเคมี โดยผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ 7.74% โดยราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 6.3 บาทต่อหุ้นจำนวนเงินปันผลต่อหุ้นอยู่ที่ 0.24 บาทต่อหุ้น โดยปันผล 2 ครั้งเหมือนกัน ประจำปีและระหว่างกลางก็คือตุลาและพค ก็ถ้าเก็บ 3 ตัวนี้ก็เกือบครบแล้วนะ ก็ประมาณ 9 เดือนไหม8 เดือน 9 เดือน โดยวันขึ้นเครื่องหมายล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 6 พคนะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อวันที่ 5 พคแล้วก็เอามาขายวันที่ 7 พคเพื่อนก็จะรับเงินปันผล ส่วนเงินปันผลตอนนี้ก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่าอยู่ที่ 7.74% ก็ 10 ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็หุ้นไทยเนี่ยก็ถือว่าค่าเฉลี่ยสูงมากในอุตสาหกรรมนี้ เงินปันผลเนี่ยก็คำนวณได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยมีกี่หุ้นแล้วก็คูณไปเลยหุ้นกลุ่มน้ำมันนะ หุ้นต่อมา ทิสโก้ หุ้นกลุ่มนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน เป็นหุ้นที่แบบ ได้ยินตั้งแต่เราแบบเริ่มลงทุนเลยหุ้นนี้ก็เป็นหุ้นกลุ่มธนาคารและการเงิน ก็ธุรกิจหลักๆก็จะเป็นพวกสินเชื่อรถยนต์มือสองด้วยอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 7.95% โดยราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 80 โดยราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 98.25 บาทต่อหุ้น จำนวนเงินปันผลต่อหุ้นก็คือ 5.75 บาทต่อหุ้นนะ ก็ปันผล 2 ครั้งก็กยกับเมษา ก็ถ้าเพื่อนๆยังเก็บทุกตัวอยู่ตอนนี้ผมแบบว่าเพื่อนๆก็จะได้เงินเกือบครบทุกปีแล้ว เกือบครบทุกเดือน ต่อมา เขาขึ้นเครื่องหมายวันที่25เมษายนนะก็อย่าลืมซื้อก่อนวันที่24เมษายนก็ส่วนเพื่อนๆจะดูว่าแบบเดือนหน้าจะซื้อยังไงก็อย่าลืมเข้ามาดูในเว็บนะแล้วมันก็จะบอกว่า ปกติเนี่ยหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นประมาณวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกอยู่ ก็หุ้นต่อไปเลยนะครับ ก็ AP หุ้นนี้ก็จะเป็นหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างด้วยผลตอบแทนอยู่ที่ 8.57% โดยราคาหุ้นอยู่ที่ 7.2 บาทต่อหุ้นจำนวนเงินปันผลต่อหุ้นอยู่ที่ 0.6 บาทต่อหุ้นปันผลแค่1ครั้งนะก็คือพอคอนะคือหุ้นตัวนี้แค่แบบจ่ายแค่ครั้งเดียวในรอบปี ก็ หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่แบบอยู่ในกับไทยมาอย่างยาวนาน AP เนี่ย ก็วันขึ้นเครื่องหมายล่าสุดเขาก็ขึ้นไปแล้ววันที่7พคแล้วก็กำหนด จ่ายปันผลนี้อยู่วันที่22พคนะ ก็เงินปันผลก็ถือว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆน่าสนใจมากหุ้นตัวนี้ ต่อไปเป็นหุ้นที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบสนใจมากๆของหุ้นกลุ่ม หุ้นกลุ่ม สหรัฐอเมริกา หุ้นกลุ่มแรกคือหุ้นกลุ่มยา อันดับ2คืออสังหาริมทรัพย์อันดับ3ลงทุนในกัญชาเสรีอันดับ4คือ เครื่องดื่มและขนมอันดับ5คือค้าปลีก เราไปดูกันที่หุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับหุ้นกลุ่มแรกคือไฟเซอร์ เพื่อนๆอาจจะงงว่าไฟเซอร์คืออะไรไฟเซอร์นั้นคือแบบหุ้นที่เราตอนเราจำได้ไหมในปี 2023 เนี่ยที่เกิดโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยไฟเซอร์ตัวที่เขาแบบผลิตวัคซีนออกมาให้กับเรา ถ้าเพื่อนๆคิดว่าหุ้นกลุ่มยาเนี่ยยังน่าสนใจยังแบบเอ้ยมันต้องไปต่อแน่นอนพี่แบบเฮ้ยแม่งอนาคตแบบจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะแต่หุ้นกลุ่มยาก็ต้องแบบวิจัยและพัฒนาต่อไปอะ หุ้นกลุ่มยาเนี่ยเขามีพอร์ตหลักๆคือมี ยาหลายชิ้นมากๆเลยแล้วผลตอบแทนเนี่ยตอนเนี้ยคืออยู่ที่ 6.91% คือจริงๆแล้วหุ้นเนี่ยมันร่วงลงมาเยอะมากเลยนะหุ้นไฟเซอร์เนี่ยแล้วผลตอบแทนมันก็เลย ยิ่งเยอะขึ้นโดยราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 24.58 US นะอันนี้เน้นย้ำนะว่าเป็น US ต่อหุ้นโดยเงินปันผลต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 0.43 US ต่อหุ้นโดยปันผล 4 ครั้งตามไตรมาสเลยพค พศคคแล้วก็พย ซึ่ง 4 ครั้งนี้คือถือว่าสูงมากเห็นไหมว่าหุ้นไทยเมื่อกี้สูงสุดเนี่ยที่เราหามาได้เนี่ยมีอยู่แค่ 2 ครั้ง แต่หุ้นไฟเซอร์ตัวเนี้ยก็คือปันผลไปแล้ว 4 ครั้งต่อไตรมาสก็คือเก็บยาวๆได้เลย ก็อย่าลืมนะถ้าเราจะอยากได้เนี่ยก็คืออย่าลืมซื้อก่อนวันที่ 24 กค แล้วเขาจะไปจ่ายทีวันที่ 2 กยนะโดยเงินปันผลของไฟเซอร์เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่แบบว่าเขาเน้นปันผลด้วยนะเพื่อนๆจะเห็นว่าปันผลอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่า มันก็ปันผลสม่ำเสมอสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้กระแสเงินสด ตัวต่อไปนะครับหุ้น O หุ้นตัวนี้คือหุ้นกลุ่มมหาชนของใครหลายๆคนที่แบบ อยากลงทุนอ่ะ คือ Realty Income หุ้น O หุ้นกลุ่มอสังหาและปล่อยเช่าที่ดินมีผลตอบแทนอยู่ที่ 5.57% และราคาหุ้นตอนนี้อยู่แค่ 56.3 US ต่อหุ้น จำนวนเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ 0.269 US ต่อหุ้นและปันผล 12 ครั้งไปเลยครับจ่ายทุกเดือนโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายเพื่อนๆหุ้นตัวนี้คือ เพื่อนๆถือตัวเดียวนะแม่งจ่ายไปแล้ว12ครั้งต่อ ปีอ่ะ คือใครที่อยากได้แบบเอ้ยผมไม่รู้จะซื้อหุ้นตัวไหนดีอ่ะงั้นซื้อเลยหุ้นโอจ่ายปันผลแม่งทุกเดือนเลย ใส่เงินลงไปก็เงินก็เติบโตเป็นดอกเบี้ยทบต้นแบบยาวๆนะ โดยขึ้นเครื่องหมายเนี่ยวันที่1สิงหาก็คือเขาจ่ายไปแล้วนะโดยเพื่อนๆก็จะต้องซื้อก่อนวันที่1สิงหาก็ ก่อน1วัน โดยหุ้นตัวนี้ผมแบบยกให้เป็นอันดับ1ของใจผมเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยจ่ายปันผลแบบมั่นคงมากๆแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยเขาจะให้ปันผลเราขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือนทุกๆปีซึ่งแบบเพื่อนๆลองไปดูอัตราย้อนหลังได้ที่เขาแบบ จ่ายออกมาตัวนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวผมมาทำการบ้านให้ต่อถ้าเพื่อนสนใจไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะ หุ้นต่อไปคือ IIPR หุ้นกลุ่มนี้เราอาจจะได้ยินตอนที่แบบช่วงที่กัญชามันเสรีมากๆหรือว่าการแพทย์นะผมได้ยินบ่อยมากหุ้นตัวนี้ก็อัตราเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ 14.08% โดยราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 52.29 US ต่อหุ้นจำนวนเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ 1.9 US ต่อหุ้นแล้วก็ปันผล4ครั้งตามไตรมาสเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ก็หุ้นตัวนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า อัตราผลตอบแทนเนี่ยที่สูงขนาดเนี้ยมันบางทีมันอาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงมาได้นะยิ่งแบบจ่ายปันผลสูงเกินตัวอะไรเงี้ย ราคาหุ้นมันก็อาจจะร่วงลงมาเพราะว่าหุ้นตัวเนี้ยก็ราคาลงมาเยอะแล้วแต่เพื่อนๆที่อยากได้แบบ เงินปันผลเก็บยาวๆเงี้ยแนะนำเลย หุ้นตัวนี้ก็อย่าลืมรับความเสี่ยงกันได้เท่าที่เพื่อนๆชอบนะครับเอาที่เพื่อนๆอยากลงทุน ตัวต่อไป คือ เป๊ปซี่ หุ้นเครื่องดื่มและขนมผลตอบแทนอยู่ที่ 3.77% โดยราคาหุ้นอยู่ที่ 145.44 US ต่อหุ้นจำนวนเงินปันผลอยู่ที่ 1.423 US ต่อหุ้นแล้วก็ปันผล 4 ครั้งตามไตรมาสเหมือนเดิม ก็ถ้าเพื่อนซื้อในดามเนี่ยก็หุ้นเนี่ยมันไม่ต้องจำเป็นที่ต้องซื้อเป็นแบบว่าจำนวนเต็มหุ้นเราสามารถซื้อเป็นจำนวนย่อยๆของหุ้นได้ก็ถ้าใครไม่มีเปิดพอร์ตหุ้นดามเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมแบบว่าส่งลิงก์หรือว่าวิธีสมัครไปให้ หรือว่าเพื่อนอยากดูหุ้นตัวไหนก็อย่าลืมบอก ก็ ที่เอามาเนี่ยเป๊ปซี่เพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ 3.77% แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าแบบกลุ่มเครื่องดื่มหรือว่าขนมของเขาเนี่ยมันใหญ่แบบทั่วอาณาจักรไปแล้วอ่ะคือมันแข็งแรงมากๆอ่ะแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็สม่ำเสมอเขาจ่ายมาแล้วแบบ มากกว่า15ปีขึ้นไปอ่ะตอนเนี้ย ก็ถ้าเพื่อนอยากได้ก็ซื้อก่อนวันที่6มิถุนายนก็เขาจะจ่ายทีวันที่30บางตัวเนี่ยเขาก็จะแบบว่าจ่ายแบบอีกข้ามเดือนไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องซื้อก่อนเครื่องหมายแล้วเราก็ขายทิ้งได้แล้วเรายังได้เงินปันผลอยู่นะถ้าเราซื้อก่อน XD หุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจมาก ตัวต่อมาคือ WMT หุ้นค้าปลีกหรือ Walmart Walmart เพื่อนๆได้ยินแน่นอน Walmart เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ไปเคยที่อเมริกานะแต่ผมได้ยินมาแบบ เลื่องลือมากหุ้น Walmart เนี่ย ก็เป็นกลุ่มค้าปลีกผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนักอยู่ที่ 0.93% แต่ว่า มันมั่นคงมากมันเติบโตแบบเพื่อนๆลองไปดูราคากราฟ มันเติบโตแบบ น่ากลัวมากแต่ว่ามันแข็งแรงมากนะพื้นฐานของมันโดยราคาหุ้นเนี่ย จะอยู่ที่ โอเคราคาหุ้นเนี่ยผมอาจจะใส่ผิดแต่ว่าจำนวนเงินปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ 0.235 US ต่อหุ้นโดยปันผลเนี่ยอยู่ที่4ครั้งตามไตรมาสเลย ก็หุ้นตัวนี้ถือว่าเก็บกันยาวๆไปเลยนะเพราะว่าค้าปลีกเนี่ยเขาใหญ่กว่าแบบ CPO บ้านเราเยอะมากเลย ก็ ผมคิดว่าหมดแล้วที่ผมหาข้อมูลมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้รับฟังชมคลิปนี้นะก็เพื่อนๆที่วัยรุ่นสร้างตัวทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและคราวหน้าผมจะมาพาเพื่อนเนี่ยไปสร้างพอร์ตหุ้นปันผลที่แท้จริงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ